สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มามืดหน่อยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 มีนาคม 2562 นะครับ ก็เป็นวันเสาร์ที่ 30 มีนาคมนะครับ วันนี้ก็ทำคลิปมาครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วพอดีก็อยากจะทำคลิปมา เผยแพร่ข้อมูลหน่อยครับ ไม่มีอะไรครับ ก็มาดูกันครับพรุ่งนี้นะครับในส่วนของ นกพิราบแข่งนะครับ กิจกรรมที่ชื่นชอบนะครับของเราครับของผมแล้วก็ของทุกๆคนนะครับพรุ่งนี้สมาคมส่งเสริมนะครับ ก็เป็นจุดแข่งขันของ อำเภอบ้านไผ่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นจุดแข่งขันที่ 7 แล้วนะครับสำหรับนกพิราบสายอีสานประจำปีนี้นะครับ 2562 61 สินะเขาต้องนับเป็นปี 2561 ครับ ก็เป็นจุดที่ 7 แล้วนะครับ จากทั้งหมด 12 จุดนะครับ ก็มาเกินครึ่งทางมาแล้วครับ มาเกินครึ่งทางแล้วครับ ก็เริ่มที่จะออกระยะไกลแล้วครับสำหรับอำเภอบ้านไผ่นะครับอำเภอบ้านไผ่นี่ก็ อยู่ห่างจากกรุงเทพ เยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่า เริ่มที่ 300 กว่ากิโลแล้วครับ ตอนนี้ อำเภอบ้านไผ่นี่ก็300 เท่าไหร่ละ327 นะครับ 327 โดยประมาณนะครับ อันนี้ผมวัดโดยประมาณนะครับ ก็ วัดมาถึงหน้ากรงของนี่เลยครับ ที่ผมฝากนกไว้นะครับอินเตอร์คูบอลนะครับนี่ครับแผนที่จาก Google Map นะครับ Google Earth นะครับ ก็ตรงนี้เลยครับ วัดถึงหน้าแป้นตรงนี้เลยนะครับ 327 กิโลนะครับ ใช่หรือเปล่า 327 กิโลครับว้าโอ้โห เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ 327 กิโล ถึงคูบอลเลยนะครับคูบอล อินเตอร์คูบอลครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจสำหรับจุดในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือว่า พรุ่งนี้นี่มีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ว่าจะมีพายุฤดูร้อนนะครับ ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติในช่วงฤดูร้อนนั่นเองครับ เมื่ออากาศร้อนมากๆนะครับ มันก็จะยกตัวขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ ลมกระแสลมก็จะพัดเข้ามาแทนนะครับ มันก็จะเกิดเป็น พายุฤดูร้อนนะครับ ก็คือมีความแปรปรวนของอากาศค่อนข้างมากนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นไคลแม็กซ์ของนักแข่งสายอีสานเลยครับ นักแข่งนกสายอีสานเลยครับ เพราะว่า ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการบินของนกมากๆครับ ก็คือว่า มีโอกาสทำให้เกิดการสูญเสียเยอะครับเพราะว่า นกเนี่ยเคยบินกับอากาศร้อนเป็นปกติแล้วก็ทวนลมนะครับแต่ว่าพอมีพายุฤดูร้อนเนี่ย มันจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วครับมันจะเกิดความแปรปรวนแล้วก็เกิดพายุฝนลมกรรโชกแรงนะครับแล้วก็ มีก้อนเมฆดำขวางหน้าซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยนกเนี่ยจะไม่บินเข้าหากลุ่มเมฆดำนะครับมันจะบินเลี่ยงไปนะครับไม่ทางซ้ายก็ทางขวาฉะนั้นเมื่อมันบินเลี่ยงไปเนี่ย เรา ตัวมันเองตัวนกเองมันก็ต้องใช้พลังงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ บางครั้งนี่มันก็หลุดไปอยู่ในเส้นทางที่มันไม่คุ้นเคยครับ เมื่อไปอยู่ในเส้นทางที่มันไม่คุ้นเคยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มันเกิด การหลงทางได้นะครับการหลงทางได้ เพราะว่า อย่าลืมว่านกเคยบินนกพิราบมันก็จะบินตามเส้นทางที่มันคุ้นเคยนะครับถ้ามันหลุดไปจากเส้นทางที่มันคุ้นเคยเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลามากขึ้น เพื่อที่จะหาคลำกลับมาสู่ร่องเส้นทางของมันนะครับหรือบางทีเนี่ย อาจจะหมดแรงก่อน ทำให้มันยิ่งหลุดออกไปไกล ก็ยิ่งใช้พลังงานมากก็ยิ่งหมดแรงไปเรื่อยๆนะครับก็ตรงนี้นะครับที่เป็นจุดที่ทำให้เกิดการสูญเสียได้นะครับก็ ภาวนาว่าอย่าให้มันเจอกับพายุแรงมากๆเลยนะครับยังไงก็ ให้พอสมควรอยู่ในช่วงกำลังของมันกันละกันนะครับเพราะว่าอำเภอบ้านไผ่นี้ก็300กว่ากิโลนะครับ ตามปกตินกก็บินเนี่ยต้องมี4ชั่วโมงอยู่แล้วละครับ4ชั่วโมงทีนี้ถ้าต้องบินทวนลมอ้อมหลบกลุ่มฝนอีกนี่ก็อาจจะต้องยืดเยื้อไปกว่านั้นนะครับแล้วก็แหล่งน้ำในภาคอีสานในช่วงฤดูแล้งนี่ก็บอกได้เลยว่ามัน ค่อนข้างหายากครับ ก็เอาใจช่วยพวกมันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เอาใจช่วยทุกๆกรงด้วยนะครับที่ส่งนกเข้าร่วมแข่งขันนะครับอำเภอบ้านไผ่นะครับถ้าเป็น CP ก็รู้สึกจะเป็นคนละจุดกันนะครับ CP ก็น่าจะเป็นบัวใหญ่นะครับบัวใหญ่ ครับพายุฤดูร้อนนะครับก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ วันนี้ก็ มาแนะนำเว็บไซต์อีกเว็บหนึ่งนะครับวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแต่อันนี้มันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจริงๆเลยนะครับ แต่ว่ามันจะ delay ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่ง ถามว่า สำหรับในการแข่งขันนกเนี่ยมันอาจจะช่วยแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับแต่ถ้าในเรื่องของการฝึกซ้อมนกเนี่ยเว็บไซต์นี้จะดีมากนะครับเพราะว่าในการซ้อมนกเราสามารถดูได้นะครับเราดูอันนี้นะครับแล้วก็คาดการณ์ได้เลยว่าเฮ้ยปล่อยแล้วเดี๋ยวไปเจอฝนกลุ่มข้างหน้าตรงนี้อาจจะเกิดการสูญเสียได้อย่าปล่อยดีกว่าถ้าเป็นวันซ้อมนะครับก็พอจะหลีกเลี่ยงได้แต่ถ้าเป็นวันแข่งนี่คงช่วยอะไรได้ไม่มากครับ ได้แต่ช่วยทางใจว่าให้มันผ่านให้นกฝูงนกมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็แล้วกันนะครับ โอเคครับก็ ทีนี้เราจะมาดูนี่เลยครับ เว็บ windy.com ครับ windy.com ก็ที่ผมเคยแนะนำไว้แล้วนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นการ forecast ล่วงหน้านะครับนี่นะครับอันนี้ผมก็เปิดมาเนี่ยเป็นหน้าของวันอาทิตย์นะครับตอน6โมง ตอน6โมงเช้านะครับก็จะเห็นเลยนะครับนี่ครับคือช่วง6โมงเช้านะครับเดี๋ยวผมปรับนิดนึงครับ ผมจิ้มที่6โมงแล้วนะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอกดก่อนรู้สึกมันจะซ้ำซ้อนตรงจอพอดีเดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ แหมเส้นจอมันไปอยู่ตรงนั้นพอดี ทำให้ยากต่อการใช้งานโอเคเนี่ยครับนี่คือช่วง6โมงเช้านะครับจะเห็นได้เลยว่ามีกลุ่มเมฆฝนมาจ่อแล้วนะครับแต่ว่ายังห่างไกลจากจุดอำเภอบ้านไผ่นะครับเมฆเนี่ยมันจะเคลื่อนมาจากทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็คือจากอุบลราชธานี จากมุกดาหารอะไรนะครับแล้วก็เคลื่อนเข้าแผ่นดินนะครับเคลื่อนเข้าหาขอนแก่นนะครับแต่ว่า อำเภอบ้านไผ่เนี่ยอยู่ขอนแก่นแล้วก็ ตอนเช้าเนี่ยเขาปล่อยนกนะครับกลุ่มเมฆกลุ่มฝนเนี่ยมันยังมาไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับไปดูนะครับขยับไปดูช่วง7โมงนะครับ7โมงนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ7โมงก็ยัง7โมงผมคิดว่าคงปล่อยนกไปแล้วล่ะนะครับปล่อยนกจากจุดบ้านไผ่ไปแล้วนะครับก็ยังไม่มีรายงานกลุ่มฝนนะครับในเส้นทางจากบ้านไผ่ เข้ากรุงเทพนะครับยังไม่มีนะครับ ไม่มีรายงานนะครับ7โมงจนกระทั่ง8โมงเดี๋ยวลองไปดูขยับเวลาไปอีกนิดนึง ขยับเวลามาที่8โมงซิเป็นไง8โมงกลุ่มเมฆก็ยังเคลื่อนตัวเข้ามาแถวบุรีรัมย์นะครับก็ นกคงผ่านจุด อำเภอ2ถ้าสมมุติว่าปล่อยนก6โมงกว่าๆเนี่ย2ชั่วโมงก็น่าจะถึงโคราชแล้วละมั้งครับ เดี๋ยวดูเวลาต่อไปนะครับ ช่วงเวลาประมาณ9โมง9โมง9โมงกลุ่มฝนใกล้จะถึงบ้านไผ่แล้วนะครับ เลยพยัคฆภูมิพิสัยมาแล้วครับ แต่ว่าก็ไม่มีนะฮะไม่มีทางอีสานไม่มีนะครับแต่ว่าที่กรุงเทพเริ่มมีนะครับทางกรุงเทพเริ่มมีฮะมีการเคลื่อนตัวเข้ามาของกลุ่มฝนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่10โมงกันนะครับสักพักหนึ่งนะครับ10โมง 10โมงก็ยังไม่มีกลุ่มฝนนะครับซึ่งผมคิดว่านกน่าจะเข้าถึงกรุงเทพเนี่ยอยู่ราวๆ11โมงกว่านะครับน่าจะ11โมงต้องดูเวลาปล่อยนะครับแต่ผมเดาๆว่าต้องมี11โมง15 20ขึ้นไปเนี่ยแหละ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่11โมงกันเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ11โมงเริ่มมีกลุ่มฝนแล้วนะครับในพื้นที่ของกรุงเทพนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เข้มข้นรุนแรงมากนะครับ พรุ่งนี้นะครับก็ภาวนาว่าขอให้มันกลับมาถึงไวๆนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้นี่ถ้า ทางฝ่ายปล่อยนกปล่อยได้เร็วก็จะดีนะครับ เพื่อที่จะหลบเลี่ยงพายุฝนนะครับ เพราะว่าพายุฝนมันมักจะมาตอนช่วงที่หลังจากอากาศร้อนไปแล้วนะครับ ก็คือช่วงสายๆไปถึงบ่ายๆเนี่ย พายุฝนฟ้าคะนองมันจะมาตอนนั้นนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนมาดูอีกสักนิดนึงนะครับ เอาสักช่วง 12 โมงดีกว่าดีไหม12 โมงเดี๋ยวนะ 12 โมง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ รู้สึกว่าในพื้นที่ของเขตกรุงเทพเนี่ยนะครับ ช่วงระหว่าง 11 ไป 12 เนี่ยจะมีกลุ่มฝนนะครับ ซึ่ง แหมบอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่นกเข้าพอดีนะครับ เป็นช่วงที่นกเข้าพอดีนะครับ 11 โมงประมาณนี้นะครับ ก็น่าหวาดเสียวครับน่าหวาดเสียว น่าหวาดเสียวครับ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพนะครับ โอ้โห พรุ่งนี้นะครับได้ลุ้นครับ อันนี้ผมก็ดูตามแผนที่ที่เขาพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ เพราะว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยค่อนข้างแปรปรวนนะครับ มันอาจจะ เคลื่อนตัวเร็ว สลายเร็ว ก่อตัวเร็วนะครับ พายุฤดูร้อนมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าดูตามรายงานอากาศนี่บอกได้เลยว่าในเขตกรุงเทพพรุ่งนี้เนี่ยช่วงนกมาถึงเนี่ยลุ้นเลยครับลุ้นกันตัวโก่งเลยครับ โอ้ครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับ ให้มัน ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ นกมา เกือบจะถึงพอดีนะครับ ช่วงนั้นถึงพอดีแหละครับ น่าจะช่วงนี้แหละครับ 11 โมงประมาณนี้ครับ 11 โมงถึงเที่ยงเลยนะครับ ที่ผมดูไว้เนี่ยนะครับ 11 โมงถึงเที่ยงเนี่ย พอดีพอดีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ประมาณ 11 โมงเดี๋ยวผมขอกดให้แน่นอนสักหน่อยนะครับ โอ้จริงๆด้วยครับ ประมาณนี้ครับ กลุ่มฝนเต็มเลยนะครับ เต็มเขตกรุงเทพเลยนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับ กลุ่มฝนนี่เต็มเลยนะครับ เต็มพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะฮะโดยเฉพาะโซนตะวันออกด้วยนะครับ เพราะว่าเมฆฝนมันเคลื่อนตัวมาจากทางนั้นนะครับ จากทิศตะวันออกนะครับ ก็เอาครับมารายงานกันครับ ยังไงก็ คงแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่านกก็คงจะขึ้นกันไปแล้ว แล้วก็เตรียมเดินทางกันไปแล้วด้วยนะครับ ก็ขอภาวนาให้พวกมันถึงกรงโดยปลอดภัยกันทุกๆตัวนะครับ โอเคแล้วก็พบกันใหม่นะครับ ในโอกาสต่อไปครับ หรือเดี๋ยวนกมาถึงแล้วก็จะรายงานผลกันให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ หัวแดงหัวแดงบินตามมาแล้วหัวแดงบินตามมา